ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนดึกๆวันนี้นะครับ ครับผมจะมี สาวสวยครับ จะมาเจาะเสริมรูปสะดือนะครับ เนี่ยครับ มากันสองคนเลยครับ ดึกๆเขาใส่ชุดนอนมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ชุดนอนมาเลยครับกำลังจะนอนแล้วครับ จะมาเจาะสะดือครับ ผม เจาะเสร็จก็จะไปนอนเลยใช่ไหมครับ <laughs> มาดูครับ น้องอะไรนะครับ
ตอง
ครับ มาเจาะสะดือนะครับ ผมทำไมถึงอยากเจาะสะดือครับ
บอกว่าถือ
น้องเขาบอกไม่ถูกนะครับ โอเคมาดูกันครับ ผมแบบให้น้องเขาแบบไม่ง่ายเลยนะครับไม่ยากครับ ตรงนะครับนิดนึง ง่ายครับ น้องเขาเจาะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไม่เคยเจาะมาที่ไหนนะครับ ผมเป็นคนเจาะให้น้องเขาครั้งแรกครับ
เปิดสิ่งเสียดื้อ
<laughs> มาดูกันน้องเขาเปิดซิง ครั้งแรกนะ ได้ครับ โอเคเนาะพร้อมเนาะ พร้อมนะครับ มาดูกันครับ เป็นไงบ้างครับ น้องเขาชิวมากเลยครับผม ได้เลยครับ สบายสบายเลยครับ มาดูกันใกล้ๆหน่อยครับนิดนึงครับ ว่าสวยแค่ไหนครับ เนี่ยครับ คนสวยเรา ใส่เป็นลายหัวใจเลยครับ สวยงามลงตัวเลยครับ น้องเขาเลือกสวยมากเลยครับหุ่นเขาก็ดีนะครับ คนนี้ครับ ครับลงตัวเลยครับ เวลาใส่ สวยงามอ่ะสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยเป็นไงบ้างเจาะสะดือ
ชิวๆค่ะ
ชิวๆเลยเนาะ ครับครั้งแรกเลย ไม่เจ็บเลย โอเคครับ ขอบคุณน้องอะไรนะครับ
ตองค่ะ
ตองมากๆเลยครับ ที่วางใจใช้บริการครับ โอเคครับ ผมขอบคุณครับผม